สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้นะครับทุกคนฮะวันนี้มารีวิวรถคันนี้ฮะเป็นรถเบนซ์ของผมเองฮะที่ผมใช้อยู่ฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วฮะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถยนต์มือสองฮะขับรถหรูๆอย่างนี้นะฮะป้ายแดงนี่ฮะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ3 ล้านนะฮะตัวนี้ฮะแต่วันนี้นะฮะคุณมีเงินหลักแสนคุณก็สามารถที่จะขับรถเบนซ์ได้ฮะวันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะ เดี๋ยวผมรายงานสภาพให้ดีกว่าฮะ รถคันนี้นะฮะเป็นปี 2008 จด 2009 ฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะฮะคันนี้ฮะเป็นตัว C200 ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดพูดถึงความเดิมของเขานะฮะผมบอกเลยฮะว่าคันนี้ผมให้คะแนนเต็ม100เลยเพราะว่าผมรู้จากสภาพดีเพราะว่าสภาพคันนี้ผมใช้เองนะฮะมาดูรวมๆกันครับ ใครที่กำลังหารถเที่ยวปีใหม่นะฮะคันนี้ผมบอกเลยนะว่าขับรถหรูๆอย่างนี้นะฮะขับเบนซ์ C200 อย่างนี้นะฮะตัวนี้ได้ตัวรองท็อปนะฮะถ้าพูดถึงนะฮะโลโก้กระจังของเขานะฮะโลโก้ของเขาจะเป็นใหญ่นะครับ รูปทรงจะสวยมากคันนี้นะฮะพูดถึงราคาค่อนข้างจะแบบโหถูกจริงๆนะฮะเกือบ3 ล้านนะฮะคันนี้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ป่ะผมเสนอให้ก่อนเลยครับก่อนที่จะดูรีวิวนะครับผมเสนอเลย คันนี้นะฮะผมขายอยู่ที่ 549,000 บาทครับคันนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะทักทายมาได้แล้วถ้าเกิดใครที่ได้เท่าไหร่นะฮะทักมาผมขายได้ผมขายไปเลยนะฮะคันนี้นะ เอามาดูรวมๆก่อน คันนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะคันนี้คือสีนะฮะ รถได้บางเดิมนะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะจริงๆแล้วตามเพจนะฮะตามไม่ว่าจะเพจไหนแล้วแต่นะฮะราคามันอยู่ standard เลยคันนี้ผม ให้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ก็คือผม เดี๋ยวผมจะคือจริงๆว่าผมไม่มีไฟแนนซ์นะฮะผมขายรถก็คือซื้อมาขายไปนะแต่ว่าคันนี้ก็คือผม เอาไว้ใช้เองฮะก็วันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วคือขายถ้าเกิดว่าใครที่เงินไม่พอผมอนุญาตให้จัดไฟแนนซ์ได้ถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินสดผมลดได้เอางี้ดีกว่านะผมลดได้นะฮะ มาดูฝั่งนี้ก่อนครับ ถ้าเกิดพูดถึงสภาพยางนะฮะกันชนหน้าคือไม่ต้องเก็บนะไฟคือโอเคเลยไฟสวยอยู่นะครับไฟโอเคเลยฮะรถพร้อมใช้ยางนะฮะยางดอกยางถือว่ายังโอเคนะฮะดอกยางยังมีอยู่นะครับขอบยางเป็นขอบ17นะฮะเป็นขอบ17นะตัวนี้ก็ดอกยางก็คือค่อนข้างจะเต็มนะฮะนี่มาดูตัวนี้กันฮะเห็นไหมครับ มันจะมีโลโก้ตัวนี้มันจะเป็นรองท็อปนะฮะตัวนี้นะฮะมันจะเป็นรองท็อปนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวของเขานะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ สภาพสวยฮะฝั่งนี้ผมบอกเลยนะฮะผมการันตีเลยว่ารถคันนี้เดิมมากครับแล้วใช้ดีตั้งแต่อยู่กับผมมานะใช้ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ มีเต็มที่คือยางแบนนะครับ <laughs> เพราะว่า ลืมเติมลมนะฮะจอดไปนานเกินนะฮะมาดูข้างๆก่อนนะครับมาดูข้างๆเนี่ยได้เดิมนะครับเดิมหมดเลยนะครับหลังคาคือไม่มีร่อนนะฮะ ไม่มีร่อนนะฮะก็คือว่าโอเคเลยนะครับรูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยนะครับ ตัวนี้ มาดูข้างหลังเลยครับมาดูข้างหลังก่อน เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทีละจุดนะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถตัวนี้รุ่นนี้อยู่นะครับผมบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้เนี่ยฮะเป็น C200 ครับตัวนี้นะฮะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับกันชนหลังไม่มีรอยนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ได้บางเดิมนะฮะกระจกไม่มีแตกนะฮะมาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก็ถือว่าโอเคฮะเห็นไหมครับ สีสันสวยงามนะฮะ อ่ะ นี่นะครับภาษีอยู่ที่นะครับภาษีอยู่ที่20 เมษายน 65นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องก่อนดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้เดิมไหมคือรถเบนซ์น่ะใครๆก็บอกเฮ้ยจริงๆแล้วกลัวนะฮะกลัวการซื้อรถยุโรปนะฮะกลัวการซื้อรถเบนซ์นะกลัวค่าซ่อมบำรุงมันแพงแต่จริงๆผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นรถราคาหลักล้านขึ้นนะไม่ว่าจะโตโยต้าแคมรี่แอคคอร์ดแล้วแต่นะฮะอะไรนะฮะอะไรพอๆกันนะฮะไม่ว่าจะตัวนี้เหมือนกันนะฮะอะไรก็ถือว่าไม่แพงอะไร คือเราสามารถหาชิงกงได้ นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ทุนน้อยๆไม่ต้องไปเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ หาชิงกงก็ได้นะฮะอะไรรถตัวนี้มันมีคนขับเยอะนะครับคนใช้เยอะแต่ถือว่าอะไรก็หาง่ายนะฮะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันฮะว่าห้องเครื่องตัวนี้นะฮะรถคันนี้เดิมจริงหรือเปล่าฮะดูกันฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่าใครได้รถคันนี้ไปถือว่าโชคดีนะ เพราะว่ามันได้ไมล์น้อยนะฮะคันนี้ได้ไมล์น้อยนะฮะ นี่มาดูกันครับ นี่นะครับคือเราสามารถเปิดฝากระโปรงได้สุดเลยนะครับ โช้คก็ถือว่ายังใช้ได้ปกตินะฮะมาดูซุ้มก่อนครับมาดูซุ้มก่อน นี่นะฮะเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะฮะที่ทำไมผมถึงซื้อรถคันนี้มาใช้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้เดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเม็ดอาร์ตโรงงานอยู่ครบนะฮะฝากระโปรงได้เดิมนะฮะดูง่ายๆเลยครับ สังเกตเลยนะฮะถ้ารถเบนซ์นะฮะถ้าไม่ว่าจะรถเบนซ์รถไหนแล้วแต่นะฮะสังเกตเลยถ้าเกิดฝากระโปรงไม่ขยับนะฮะ ดูเลยเลยฮะสรุปได้เลยว่ารถมันเดิมนะฮะนี่ ตัวรหัสของเขาก็ยังอยู่นะฮะเห็นไหมฝากระโปรงนะฮะถ้าเกิดว่ารถมันโดนมาเก็บสีมานะครับที่กันความร้อนก็ยังอยู่นะฮะมาดูนี่ก่อน มาดูตรงซุ้มก่อนครับ ดูซุ้มก่อน เห็นไหมครับตรงซุ้มเนี่ยเดิมหมดเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะมาดูตรงเบ้าโช้คนะฮะเบ้าโช้ค สีแต้มโรงงานยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะ ดูแก้มก่อนแก้มตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับแก้มตรงนี้น็อตไม่มีขยับนะฮะนี่น็อตไม่มีขยับไล่มาครับมาดูนี่ก่อน สติ๊กเกอร์นะฮะเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะมาดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งซ้ายรถเดิมนะฮะมาดูฝั่งขวาต่อนะครับรถจริงๆอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าคือดูให้มันเท่ากันสองข้างคือรถแบ่งครึ่งหนึ่งเลยดูฝั่งซ้ายเสร็จดูฝั่งขวาต่อฮะมาดูฝั่งนี้ก่อนมาดูให้เห็นไหมน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะฮะไล่มาตรงซุ้มนะฮะไล่มา เนี่ยคือได้เดิมหมดเลยนะครับนี่เรามาดูเบ้าโช้คนะฮะเบ้าโช้คสีโรงงานยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับยังแต้มอยู่นะครับนี่ ยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับโลโก้ยังอยู่นะฮะเบนซ์ยังอยู่นะครับแล้วก็ดูเม็ดอาร์ตนี่รหัสของเขานะฮะแต่ถ้าเกิดรถโดนชนมามีการเคาะเนี่ยตัวเลขตัวนี้หายเลยนะ ดูสภาพห้องเครื่องก่อนสภาพห้องเครื่องนะฮะถือว่าน้ำมันไม่มีเยิ้มนะฮะถือว่าเนี่ยโลโก้ของเขานะฮะ รถศูนย์นะครับคันนี้นะฮะเป็นรถแท้เลยครับรถศูนย์แท้เลยนะครับ สภาพเครื่องก็ถือว่าน้ำมันไม่มีเยิ้มนะฮะ ถือว่าโอเคครับใช้ดีนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่าครับ น่าเห็นไหมครับ สภาพเครื่องเนี่ยนิ่งมากฮะท่านผู้ชมฮะสภาพเครื่องนิ่งมากนะฮะก็ถือว่า ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะฮะสภาพเครื่องแบบโอเคเลยฮะวันนี้นะฮะผมจะเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะปกติแล้วผมรีวิวที่อู่นะฮะแต่วันนี้มานอกสถานที่สักนิดหนึ่งนะฮะมาบรรยากาศที่สวยอย่างนี้นะฮะ เผื่อทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะฮะรีวิวแต่ที่เดิมที่เดิมนะฮะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะหน้าได้เดิมนะฮะหน้ารถได้เดิมนะครับ นี่เห็นไหมฮะโลโก้เขายังอยู่นะฮะเห็นไหมครับสวยนะครับคันนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้เลยนะฮะ เอ๊ะคันนี้นะฮะผมเดี๋ยวผมถอดให้ดูไหม นี่ผมแงะให้ดูเลยนะฮะ รถราคาเท่าไหร่ผมก็แงะให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะได้เดิมนะครับเห็นไหมครับ นี่มาคือมาถ้าเกิดว่าใครมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนฮะมาไม่ผิดหวังแน่นอนว่ายังไงก็เดิมนะครับมาดูประตูก่อนครับประตูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดเห็นไหมฮะกาวยังเดิมสวยนะครับเห็นไหมครับกาวยังเดิมสวยเห็นเส้นสวยนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะตัวนี้นะฮะได้เดิมนะครับฝั่งนี้นะฮะได้เดิม มาดูประตูข้างหลังก่อนนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูฝั่งนี้ก่อนฮะมาดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวดึงอาร์ตให้ดูก่อนนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะอยากให้ดูรีวิวให้จบนะครับเพราะว่าการดูรีวิวให้จบแล้วมันสามารถที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ฮะของถูกของแพงไม่ว่ากันนะครับบางที ต้นทุนมันสูงนะครับบางทีต้นทุนมันสูงอะเราก็ขายถูกไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ ราคาที่ไหนก็มีทั่วไปก็เลยแต่ว่าคุณได้รถดีอ่ะคุณได้รถสดอ่ะนะฮะคุณได้รถเดิมนะฮะแล้วไม่น้อยนะฮะ มาดูฝั่งนี้ฮะมาดูประตูฝั่งนี้ฮะ ประตูฝั่งนี้ฮะได้เดิมกันนะฮะเห็นไหมครับกาวสวยนะครับเห็นไหมครับกาวเส้นสวยฮะไม่มีการเคาะไม่มีการหยอดใหม่นะครับ มาดูข้างหลังเลยครับมาดูข้างหลังเลยนะครับ นี่เปิดอยู่นี่ เอา นี่นะครับ นี่ เดี๋ยว ของเยอะเลยนะครับของเยอะเลยเนี่ย นี่อย่างที่ผมบอกนะฮะว่า คือรถอะเราไว้ใช้เองนะฮะเนี่ยเอกสารเต็มเลยนะครับนี่ ราคาก็ยังอยู่นะฮะนี่ มาดูก่อนมาดูข้างหลังก่อนอย่างนี้แหละครับรถใช้เองฮะมาดูข้างหลังก่อนนะฮะข้างหลังตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ คือยังได้ความเดิมอยู่ฮะเห็นไหมครับ ยังได้ความเดิมอยู่ฮะถ้าเกิดไม่มั่นใจนะฮะดูตรงนี้ จับดูฝากระโปรงฮะเห็นไหมครับมันยังได้กาวเดิมอยู่นะครับ แต่จริงไม่ได้ดีผมจะงัดนะครับเดี๋ยว มันจะดูยากสักนิดนะฮะตัวนี้เพราะว่ามันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าหุ้มนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้เดิมนะฮะ เอามาดูฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมครับเส้นสวยนะฮะได้เดิมนะฮะได้เดิม คือข้างหลังเบนซ์ตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงนะฮะเราสามารถที่จะ ใส่กระเป๋าได้ประมาณสักสามกระเป๋าใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวดูข้างหลังให้ครับยางอะไหล่ครบนะฮะเปิดดูฮะ เดิมไม่เดิมฮะยางอะไหล่แม่แรงครบนะฮะ แล้วก็ดูสังเกตเม็ดอาร์ตไหม จริงๆถ้ารถชนมาเนี่ยยังไงเม็ดอาร์ตมันก็หายไปนะครับเห็นไหมครับ ดูฝั่งนี้เสร็จนะฮะดูฝั่งขวาเสร็จมาดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายนะฮะเห็นไหมครับ คือมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยฮะเห็นไหมครับคนที่ ไม่เป็นรถยูมือสองนะฮะถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วไม่ว่าจะดูคลิปไหนนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะดูด้วยตัวเองได้นะฮะไม่ถูกหลอกด้วยนะครับมาดูฝั่งนี้เลยมาฮะ มาดูฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคันนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตโรงงานยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับไม่มีการซ่อมไม่มีการชนไม่มีการตัดต่อนะฮะนี่ เดิมสวยครับคันนี้ผมบอกเลยฮะว่าเดิมสวยมากครับ แล้วสีเต็มนะฮะสีเต็มนะฮะสีไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคือซื้อไปก็คือใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะเห็นไหมครับนี่ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ เดิมหมดทุกจุดเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อครับ มาดูฝั่งนี้เลยฮะเห็นไหมครับสังเกตเลยฮะเห็นไหมฮะสังเกตเลยฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะดึงไปเลยฮะไม่ต้องเกรงใจครับอันนี้คือรถผมเองนะครับ ถ้าเป็นรถคนอื่นนะฮะ แอบดูก็ได้นะฮะแอบดูนิดๆนะฮะสังเกตดึงอย่างนี้ครับ คืออย่าให้เขารู้แล้วบางทีเจ้าของเขาก็ห่วงรถนะ รถราคา 3-4 ล้านบางทีไปดึงดูของเขาเยอะๆเขาก็ไม่ชอบนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็แอบดูเอานะฮะนี่ มาดูประตูฝั่งนี้ฮะ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะ ได้เดิมนะฮะประตูนี้ฮะมาดูภายในกันครับภายในตัวนี้ถือว่ายังสะอาดสวยนะครับภายในตัวนี้นะฮะดูคอนโซลหน้าก่อนครับ คอนโซลหน้าถือว่ายังดีนะครับ ถือว่ายังใหม่สวยนะฮะดูเบาะด้วยนะฮะ นี่ดูเพดานครับดูเพดานก่อนครับเพดานถือว่ายังโอเคนะฮะสวยอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นC200 นะตัวนี้นะฮะมาดูข้างหลังก่อนครับ ดูข้างหลังก่อนนี่ ข้างหลังถือว่าเบาะไม่มีขาดนะฮะเห็นไหมครับเบาะไม่มีขาดนะ ถือว่ายังโอเคฮะ มันจะมีแอร์ข้างหลังด้วยนะครับคือสะดวกสบายฮะค่อนข้างจะหรูสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับราคาอย่างที่ผมบอกนะครับราคาตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไปฝากเต็นท์หรือว่าจอดขายนะฮะราคาตัวนี้ก็อยู่ที่เนี่ยฮะ 549,000 บาทฮะแต่วันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินสดนะฮะจะตัดรถคันนี้ไปนะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้โคตรคุ้มเลย มาดูไมค์ก่อนครับดูไมค์ก่อน อ่ะ ดูไมค์ก่อนนะครับ อ่ะ ไมค์ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นไมค์แท้นะครับ เพราะว่า การันตี confirm เลยป่ะ การันตี confirm เจ้าของเขาก็บอกว่าไมค์แท้เลย และรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ รถเข้าศูนย์สามารถที่จะเช็คได้นะฮะ นี่นะครับ ไมค์ตัวนี้ไมค์น้อยฮะ แต่ทำไมถึงขายราคานี้ เพราะว่าไมค์ตัวนี้น้อยมากครับ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 97,978 เองนะครับ ถือว่าไมค์น้อยนะ นะฮะ นี่ครับ คือสมุดไม่มีนะฮะ แต่ว่าเจ้าของเขาก็ให้ไอ้ใบนี้มานะครับ เนี่ยใบเข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย คือใบที่เขาเข้าศูนย์ล่าสุดนะฮะ เนี่ย detail ของเขานะฮะเขาให้มาทั้งหมดเลยนี่ฮะ กุญแจฮะ กุญแจก็ได้แค่ดอกเดียวนะฮะ เพราะว่าอีกอันหนึ่งกุญแจไม่ เจ้าของเขาหาไม่เจอนะกุญแจหายนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูระบบให้นะครับ ถ้าพูดถึงนะฮะ เกียร์ตัวนี้นะฮะ นี่เนี่ย ถ้าพูดถึงเกียร์ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นเกียร์ คือสามารถที่จะมันจะมีลูกเล่นนะตัวนี้นะฮะ จะมีลูกเล่นนะฮะ ระบบไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะฝั่งซ้ายมือนะฮะ แต่เห็นตรงนี้ไหมฮะ เห็นปุ่มเล็กๆเนี้ยคือเป็นการเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นลูกเล่นของเกียร์นะ ถ้าเกิดว่าเรากดโดนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองถ้าเราเกิดเรากดโดนนี่อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ บางทีมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ มันเร่งไม่ขึ้น เราก็สามารถที่จะ ดึงตรงนี้เข้ามาหาตัวเรา มันก็จะสามารถ speed ได้นะ เพราะว่ามันเป็นลูกเล่นของรถตัวนี้นะฮะ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์เย็นนะครับ ระบบแอร์เย็น เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงดังนะครับ ดังปกตินะฮะ
เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร
นี่ มันจะมี พวงมาลัยเขาจะมี 3ก้านนะครับพวงมาลัย3ก้านนะฮะ ก็จะมีฟังก์ชันนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มฟังก์ชันลูกเล่นของเขานะฮะ เห็นไหมครับ ระบบไฟฟ้านะครับ คือเป็นระบบไฟฟ้ามาเลย แม้ว่าปรับเบาะกับระบบไฟฟ้านะเห็นไหมครับเนี่ยฮะ คือจะสามารถที่จะเลื่อนได้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ คือเอนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่เนี่ยเอนก็ได้ครับ เนี่ย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมด4บานเลยนะครับ ถือว่าใช้ปกตินะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปลองก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้มันสมควรที่จะราคานี้ไหมทำไมถึงขายราคานี้นะครับ เพราะว่าราคานี้ผมเชื่อว่าราคานี้ มัน standard เลยนะ ที่ไหนก็มีขาย แต่ว่า ตรงนี้คันนี้ได้สดนะฮะได้รถเดิมสดแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะทุกคนฮะเวลาขับรถนะฮะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาลุนวนไปแถวนี้นะฮะลองดูรถสักนิดหนึ่งนะฮะ ขับดูบรรยากาศด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของฮะ เวลาเราซื้อน้ำมานะฮะ เราซื้อน้ำซื้อกาแฟมาแล้วแต่นะฮะ คือจะมีช่องวางของฮะ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ข้างหลังนะครับ แอร์ข้างหลังนะครับ เนี่ยตรงนี้คือเป็นลูกเล่นคือสามารถที่จะปรับวิทยุอะไรได้นะฮะตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้นะฮะ อ่ะ คือระบบเกียร์คือปกตินะฮะไม่มีกระตุกนะฮะเห็นไหมครับตัวนี้ผมเดี๋ยว test ให้ ไปที่ตัว P นะฮะผมจะมาที่ตัว R นะฮะ เกียร์เขาจะเป็นยักษ์ๆนะครับ คือดึงเข้ามาบางถ้าเกิดว่าคนบางคนเนี่ยไม่ชินกับการขับเกียร์ประมาณนี้นะฮะไม่ใช่แบบขั้นบันไดนะฮะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้จะเป็นรถยุโรปนะฮะก็เกียร์ถือว่าปกตินะฮะไม่มีกระตุกนะฮะ นี่ตัว N นะครับ อันนี้ตัว D นะฮะเห็นไหมครับ ตัว D ถือว่าปกตินะฮะไม่มีกระตุกนะฮะ เดี๋ยวขอถอยหลังนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวผมถอยหลังนะฮะ rack พวงมาลัยนะฮะ rack พวงมาลัยถือว่าปกตินะฮะ นะดูการโยกของผมนะฮะถือว่าไม่มีเสียงดังนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีเสียงดังนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวออกตัวสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ การออกตัวถือว่าปกตินะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ ออกตัวดีนะฮะตัวนี้ผมบอกว่าเลยผม confirm แล้วว่ารถคันนี้รถดีจริงๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่อยู่กับผมมานะผมใช้มานะคันนี้เนี่ยถือว่าปกตินะถือว่าไม่มีงอแงยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาราคานี้นะครับผมบอกฮะผมจะ service ให้ก็คือผมจะโอนให้ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยคือ service ของผมนะฮะ ผมจะโอนให้แล้วก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์ให้ไปเลยนะครับผม service ให้ตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมจะดูแลให้ทุกคนนะฮะเพราะว่าราคาถามว่าลดได้ไหมลดได้ครับนิดหน่อยฮะลดได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมาใช้นะครับเราไม่ได้กะซื้อมาขายแต่วันนี้ผมกะขายแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะฮะ นี่ พูดถึงนะฮะตอนที่ออกตัวนะถือว่าปกตินะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ถือว่าใช้ได้ปกติฮะระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะฮะ คือตัวนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ มันจะเป็นลูกเล่นของเขานะฮะ เนี่ยเวลาผมกดไปเนี่ยจะไม่วิ่งนะฮะมันเหยียบไม่ไปนะฮะอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ นี่ เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับพอเรากดออกนะมันก็คือปกติแล้วนะฮะ ระบบไฟเลี้ยวถือว่าปกตินะฮะ บางทีบางครั้งนะฮะกลไกของรถยุโรปนะฮะมันก็มีลูกเล่นของเขานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะฮะเราไม่เข้าใจมันเราก็จะตกใจนิดนึงนะฮะบางทีเอ้าเกียร์เป็นไรพังหรือเปล่าเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้พังนะฮะมาดูอัตราเร่งของรถคันนี้นะฮะว่า โอเคไหมครับ นี่ก็จะวันนี้ก็จะพามารีวิวเห็นบรรยากาศเขานะฮะ ถือว่ารีวิวสวยๆนะฮะ มาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนะฮะขับรถเล่นชมวิวไปฮะ ก็เลยอยากจะขายคันนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะฮะคันนี้สดมากนะครับคันนี้ผมขายที่ 49,000 บาทนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะ ก็ทักทายมาได้นะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะฮะ กด subscribe นะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ